สุขใจ เหมือนในฝัน
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นมาให้ทราบแล้วนะคะ ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราแซ่บมากและแซ่บจริงๆ เอาดีกรีก่อนเลย อันดับแรกเลย เป็นนางงาม เป็นนางแบบ เป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนักร้อง และเรื่องราวถึงความรักนี่เรียกว่าถึงขั้นเป็นกูรูของความรักเลยทีเดียว ไม่ว่าจะรักในรูปแบบไหนจะดีจะร้ายจะเลวเธอเจอมาหมดแล้ว วันนี้ถ้าใครมีปัญหาปรึกษาได้รีบโทรมาในรายการได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง หก และวันนี้กูรูของเราจะเป็นใครไม่ได้ที่สวยเซ็กซี่ตลอดกาลนานวันก็ยังสวยอยู่กับคุณลูกตาลชโลมจิตจันเกตค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขออนุญาตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งด้วยค่ะขอหมุนสักสองริอบ
โอ้โห ดูหุ่นส
เออโอ้โห
โอ้
ถ้าเป็นสมัยก่อนในแคทวอล์กไหนไม่มีลูกตาลนี่ไม่ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หุ่นดีมากอะคุณแม่ดูสิ
สวยไหมล่ะ
สวยมาก
เห็นไหมวันนี้ได้รับเกียรติมากจากคุณลูกตาลขอบพระคุณมากมากเลยนะคะนะฮะ
ค่ะปกติอ่านข่าวพี่เขาบ่อยๆ
นะฮะ
นะคะ เพิ่งมาเจอตัวจริง
อ่านข่าวเกี่ยวกับอะไรคะ
ไอ้ความรัก
ความรัก
เอ
เอ
เอ อ
อมีทั้งรักที่เริ่มเบ่งบาน
อ
แล้วก็รักที่แบบว่าโอ้โหผลิบานแบบว่าฉ่ำ
ค่ะ
อ่า
ชื่นมากทุกอย่าง
รักที่เบ่งบานและรักที่โรยรา
เออ
รักมันมีหมดเลยอายุป่านนี้แล้วมันก็ผ่านหมด
อืม อ่ามีหมด
โอ้ยตาย
แล้ว
<laughs> วันนี้ถือว่าเป็นกูรูเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
จะขอคำแนะนำเพราะว่าแฟนคลับของรายการคลับเลิฟหรือสโมสรแห่งความรักแห่งเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
หลายหลายคนต้องการคำชี้แนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าความรักเอาแง่แง่คิดของความรักก่อนดีกว่า
อืม
สำหรับคุณลูกตาล
อืม ความรักของแต่ละคนนิยามมันก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะสำหรับของลูกตาลเนี่ยความรักของลูกตาลคือการที่เห็นคนที่เรารักมีความสุข
อ๋
อ
ความรักขื
อ
ม
องตาลเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องรักแบบคู่รักต้องอยู่กินด้วยกันจะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ต้องแบบเออเป็นครอบครองตัวตนของกันและกันความรักของตาลคือคนที่เห็นคนที่เรารักมีความสุขถึงแม้ว่าคนที่เรารักอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตาม
ค่ะ
โอ
อุ้ย
อันนี้คือเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขนี่คือการการให้
้
อ่า
ให้ความรักเขาโดยที่ไม่หวังการครอบครองตัวตน
อุ๊ยแบบนี้จะรู้สึกสบายใจมากเนาะ
อ่าเราไม่หวังการครอบครองตัวตนนั่นคือความรักแต่ถ้าต้องการหวังการครอบครองตัวตนของเขาคือความใคร่
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า
เพราะมันจะแยกว่าความรักกับความใคร่จะแตกต่างกัน
ฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ใคร่นะใคร่ก็มี
อ่า
รักก็มีเพราะจะ
อ่า
ค่ะ
แยกกัน
โอ้มิน่าเราจะเห็นแววตาของคุณลูกตาลเลยนะคะแวว
พอพูดเรื่องความใคร่ที่ตาเป็นประกายนะคะพอพูดเรื่องความรักตา innocent น่ะความมันแตกต่างกันเราแยกแยะกัน
เออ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 แตกต่างกัน
มันเห็นชัดเลยนะแวว
ค่ะ
ค่ะ
ตามันจะบอกเลยถึงความรู้สึกว่าเออมันใช่แล้วจะ
อืม
ค่ะ
มีความสุขเมื่อพูดถึงความรักที่แบบว่าเมื่อให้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 
ค่ะ
คือให้เขาแล้วเรามีความสุขแม้กระทั่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอดีต
อือหือ
หรือว่าคนที่ปัจจุบันคุณลูกตาลก็จะมีความสุขกับคนที่บอกพอมองเห็นคนในอดีต
ค่ะ
อืม
และสามารถพูดคุยได้ตลอด
ใช่ค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือว่าถ้าเราเราสามารถคุยกับใครได้ แล้วคนที่เราเคยรักหรือคนที่เรารักคนที่เราบางบางคนเนี่ยการที่รักแล้วก็เลิกจากกันไปอะมันมีหลาย
ค่ะ
ๆ คู่ที่ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้
อ่า
อือ
ใช่โกรธกันไป
เป็น
หือ
เลยเกลียดเลย
เพราะว่า อันนั้นคือการรักแบบเห็นแก่ตัว
อ่า
รักแบบว่าถ้าเธอไม่เป็นของฉันเธอก็ไม่ต้องมาอยู่กับฉัน
อ่าฮะ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะโกรธเกลียดกันไป
เออแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะอ่า
จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดถ้าคุณรักใครสักคนแล้วเนี่ยเคยเป็นไหมครับรักแล้วแบบว่าคุณสามารถให้อภัยเขาได้
อ่
ไม่ว่า
อืม
า
เขาจะทำผิดมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเขาทำให้เราเจ็บมากแค่ไหน
อ๋อ
เราก็สามารถให้อภัยได้อันนั้นคือความ
โห
อืม
รักที่มันเหนือความรักทั่วๆไป
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ อย่างนี้เห็นไหม
อุ้ยยอมใจอ่ะ
นะคะ
ได้ไหม
ยอมใจ
แค่เริ่มต้นเกริ่นมานิดนึงก็โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้คุณแม่ยังจะตีตีเจอชู้จะทำยังไงตี
มันแบบว่า คุณอ๋อคุณ คุณโกรธเอาเอาเอาถ้าเกิดเป็นเป็นประเด็นของ
ค่ะ อ่
นี่ไง
เราวัน
า
วันนี้มีประเด็นอยู่
นี้เรามีประเด็นนะฮะให้คุณเอ่อคุณผู้ชมทางบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ร่วมคิดเห็นด้วยเขามีคำถามอยู่ว่าถ้าสมมุติคุณพบคนรักของคุณกับชู้
ค่ะ
อ่า
คุณจะเลือกเอาเอ่อ
อืม
ข่มทำใจ
ทำใจข่มใจ
อืม
หรือว่าใช้กำลัง
หรือจะ ใช้กำลัง
อืม
ข่มอารมณ์หรือใช้
ถ้าเกิด
ถ้าเป็นพี่ลูก
กำลัง
ว่าเจอคนคู่รักของเราอยู่กับคนอื่นตอนนั้น
ตาลจะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เนี่ยนะอุ้ยนี่เคยเจอมาแล้วเรื่องพวกนี้เจอมาหมด
ในขณะที่ featuring กันเลยนะคะ
ตอนเอากำลังเกือบจะ
อ๋อ
โอ้
featuring อันนี้แต่ว่าตอนสมัยก่อนก็เคยมีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมก็
แล้วทำยังไงคะ
อันนี้แต่ไม่ใช่สามีไม่ใช่แฟนนะสมัยก่อนตอนวัยรุ่นเคยนะเปิดประตูเข้ามาแบบว่าเออผู้ชายพาผู้หญิงมาที่ห้อง
อ่า อ่า
อืม
นะคะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ไปดูเอ๊ะเขาจีบใครอยู่อะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอน้องๆใช่เป็นน้องมากิ๊กกับแฟนพี่หรือเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ อ่
อือฮะ
เขาบอกหนูไม่ได้กิ๊กกับแฟนพี่เลยอะไรเงี้ยโอเคหลังจากนั้นผ่านไปก็เอ๊ะไม่กิ๊กกับแฟนเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแฟนเราบอกอยากกลับบ้าน
า ค่ะ อ่า
เราก็เปิดประตูไปเจอไงน้องเขาก็แบบเหมือนบอกไม่รู้จักแฟนเรามานั่งห้องแฟนเราได้ยัง
เอาน้อง
เอ
ไงเอ
โกหกอ่า
อ
อ
น้องบอกน้องมาได้ยังไงคะน้องบอกน้องไม่รู้จักน้องก็วิ่งหนีออก
อ่าอ่า
น้องเมาน้องเมายามา
ไปเลย น้องน้องไม่น้องวิ่งหนีน้องก็อายไงน้องก็วิ่งออกไปในในข้างนอกเลยอย่างเงี้ย
อืม
วิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็แบบว่าน้องคะหยุดก่อนหยุดก่อนน้องลืมใส่รองเท้าค่ะ
อืม
อ้าว
เออ
ฉันนางกลัวไง
เออเออกลัวกลัว
กลัวจะลืมโชคดีแหละไม่ไม่ลืม
วิ่งเลยแล้วก็พอเรื่องตลกตลกไป
เออ
หลายๆอย่าง
แล้ววันนั้นเลิกกับเขาเลยไหมคะหรือ
ไม่เลิกสิอืม
อ่าฮะ
อ่า
ไม่ได้อย่าถ้าเกิดเลิกคือเป็นการ
นะก็เหนือ
ไม่เลิก
เปิดทางให้
การให้อภัย
ไม่เลิกแต่ว่าก็ก็คือก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คือตอนนี้ก็แค่เป็นแฟนเด็กๆวัยรุ่นนะเนาะสมัยก่อนนั้นก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เราก็ยังคบกันอยู่
อืม
แต่ไปเลิกในอนาคตไง
อืม
<laughs> แล้วก็ได้ดี
นั่นก็ถือเป็นการให้อภัยนะจุดนั้น
อืม
อืม
ได้ภายในจุดนั้นเนาะ
อื ม
คือวันนี้มันมีหลายเรื่องสำหรับคนที่บอกมีความรักพอมีความรักไม่สมหวังหลายหลายคนมักจะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำร้ายร่างกายตัวเอง
เออ
ถ้าเกิดเป็นคุณลูกตาลเนี่ยจะมองในในแง่มุมอย่างนี้ได้ยังไงคะ
มีหลาย ๆ ท่านที่แบบว่าเริ่มเวลาอกหักหรือโดนปฏิเสธความรักนะ
ค่ะ
อือฮึ
คะโดยเฉพาะผู้หญิงน้องผู้หญิงจะเป็นการนี่
อืม
ค่ะ
อยากจะเตือนเลยว่าบางคนเนี่ยต้องทำร้ายร่างกายหรือว่าเรียกร้องความสนใจ
ค่ะ อ่าใช่
ค่ะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันฆ่าตัวตายฉันขู่ว่าจะฆ่าตัวตายเนี่ยแฟนจะกลับมาไหม
อืม
อือ
ค่ะ
นะคะเขาไม่กลับมาหรอกอย่าไป
ฮึ
อ้าว
ฆ่าตัวตายให้ผู้หญิงคนใหม่มันดีใจทำไม
อ่
อ๋อ
เอ
า
อเราก็อยู่ของเราไปเราต้องรักรักตัวเองก่อน เราต้องรักตัวเราเองในเมื่อตามความคิดของตันว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาไม่รักเราแล้วอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปเสียเวลารักเขาอยู่ต่อไปเลย
อืม
นะคะหมายถึงว่าอย่าไปเสียเวลารักแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้เธออะไรอย่างเงี้ยให้หัน
อืม
ค่ะ
มารักตัวเองก่อน
เออ
ค่ะ
เออแต่ถ้าเขายังเป็นคนดีเราก็สามารถพูดคุยกันต่อ
ฮะ
อ่า
ไป แต่ตอนแรกต้องตัดใจก่อน ถ้าเขาไม่รักเราเราจะแบบดึงเขากลับมามันก็ไม่มา
อ่า ไม่ได
อื้ ม
แล้วมีกลเม็ดเคล็ดลับในการยื้อให้เขากลับมามีไหมคะ
มีไหมคะ
เอ่อตอนแรกเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราถ้าเรารู้ว่าคนของเราเนี่ยไปมีคนอื่น
ค่ะ อือ
ค่ะ
นะคะ
ฮึ
ถ้าเราพูดคุยกันได้แล้วเราแน่ใจว่าเขาไม่ได้ไปกันขนาดเกินเลยขนาดนั้น
อ่าอ่า
อือฮึ
บางทีเราต้องเข้าใจว่าผู้ชายมันก็ต้องมีบ้าง
ค่ะ
ต้องมีบ้างในการที่นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้
อ่าอ่า
อือฮะ
ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพูดคุยกัน
ค่ะ
อืม
วิธีการยื้อเนี่ยเราส่วนส่วนตัวส่วนตัวเราจะไม่ยื้อนะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดอยากจะไป
ไปเลย
อือฮึ
ไปเลย
เออ
อ๋อ
เออถ้าถ้ามันดีกว่ามันก็ไปเลย
สตรอง
อ่าฮะ
เอออย่าไปยื้อมันทำไมล่ะใช่ไหมอ่ะ
เออไม่ต้องยื้อไม่ต้องดึง
<laughs>
ใช่ไม่ต้องยื้อถ้าจะอยู่ให้อยู่ถ้าจะไปให้ไปเลยอย่าไปยื้อ
ไว้อย่าล้าง
อืม
อืมคนมันจะไปน่ะดึงยังไงมันก็ไม่อยู่
เออ
อ่ะจริงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะไป
อืม
ไปเลย
ใจใจจะไปแล้ว
ใช่
ตัวก็ไปด้วยเลยไม่ต้องอยู่
ไปเลยใช่ ใช
แต่จะ
อย่าอยู่
่
รับมือกับความเสียใจถ้าเกิดแบบโอ้เขาจะไปแต่เราเสียใจอ่ะ
ให้ขวาง
เราก็มีเทคนิคอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าอย่างตอนที่เราบางคนเรามันก็จะมีไม่ใช่ว่าเข้มแข็งกันทุกคนนะ
ต้องทำยังไง ค่ะ อืม
ค่ะ
เวลาที่อกหักหรืออะไรมันก็มีที่ผู้ชายทิ้งสามีทิ้งหรือทิ้งเราก็จะเออเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาอะไปจากเราแล้วไปเจอคนอื่นละเราจะมานั่งร้องไห้กับคนที่เขาไม่ได้รักเราแล้วทำไม
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
เออทำไมเราไม่เอาเวลาไปหาผัวใหม่ล่ะ
โอ้
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีประโยชน์กว่าไหมหรือ
อ่า
อือฮะ
เอาเวลาไปแต่งตัวสวยๆรักตัวเอง
อ่
อ่า
นะคะห
า
ฮะ
รือว่าไปเดทผู้ชายคนอื่นดีกว่าไหมเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความชุ่มชื่นหัวใจ
อ่า อ่
อื
ถ้ามานั่ง
า
ม
เศร้ากลับมาเถอะกลับมาเถอะผู้ชายก็ไม่กลับมาเ
อ่
ค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดกลับกันอย่าไปยื้อเขาอย่าไปอยากได้เขามาให้อย่าไปนั่งเศร้าเสียใจถ้ารู้แล้วว่าเราไม่สามารถเอาเขากลับมาได้ก็ให้เขาไป
า ค่ะ อืม อืม อืม
อย่าไปเสียใจให้เขา
อือฮึ
อืม
ให้หันมารักตัวเราเองนะคะ
ค่ะ
เนาะ
มองตัวเอง
ในเมื่อถ้าเรารักตัวเองเรารักเลยเรารู้สึกว่าเรามีค่า
ค่ะ
ผู้ชายก็จะกลับมาถ้าเขารู้สำนึกผิดแต่
อ่ะ
อือฮะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าไปวิ่งตามผู้ชายผู้ชายผู้หญิงนี่มันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเอาจริงเนาะอืม
มันก็จะเป็นนะผู้ชายมันจะรำคาญเออมันก็รำคาญเราแต่ถ้าเราไม่ตามก็ต้องคิดได้แล้วเออ
กลายเป็นขยะสำหรับเขาอีก เออ
เออเฮ้ย
เขาก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งอย่าคิดว่าเราเป็นผู้หญิงเราไปตามผู้ชายไปลาวีเขาเนี่ยจากนางนางเอกกลายเป็นนางร้ายขึ้นมาทันที
ค่ะอือ
อ่ะ
เอออย่าอย่าไปทำอย่างนั้น
ฮึ
อ๋อไม่ดี
อ่า
นะ
นะคะ
เนื่องจากหลายๆคนเขากระซิบบอกมาว่าคุณลูกตาลเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งแบบว่าเป็นสาวที่มี
อืม
charming มากเสน่ห์แล้วก็สามารถ spark ผู้ชายทุกผู้ทุกนาม
อ่ะ
ทำยังไงคะมีวิธียังไงที่แบบว่าโปรยเสน่ห์หรือว่า
เออ
ดึงดูดเพศตรงข้ามเอาจริงๆเพศเดียวกันอ่ะหนูยังแบบ
ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากที่สุดเออ
จะบอกเลยว่า
ชอบมองอ่ะ
อย่าว่าเพศตรงข้ามเลยดิฉันเนี่ยดิฉันเนี่ยเพศทางเลือกพอเห็นอุ้ยตายทำไมมันสวยอย่างนี้
เออ จะบอกเทคนิค จะบอกจะบอกเทคนิคให้อย่างหนึ่ง
เออ
อืม
นะสมมติว่าอันนี้เกิดกับตัวเองก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเทคนิคใครจะใช้ได้ใครจะใช้ก็ได้เคยมีแฟนหล่อมีสามีหล่อใช่ไหมเขาบอกว่าทำไมถึงชอบเราเ
อ่า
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 พราะว่าผู้ชายหล่อเนี่ยผู้หญิงมันจะเข้าไปกรี๊ดไง
ฮะ
อ่ะจริงค่ะ
ผู้หญิงมันเข้าไปกรี๊ดเยอะมันก็ได้ใจไง
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าเราเจอผู้ชายหล่อปุ๊บให้น้องเก็บอาการ
อื
นิ่งๆไว้ก่อน
อย่าอย่านิ่งๆไว้
ม
อืมอย่าแสดงอาการ
เราก็แบบว่าให้เขารู้ว่าเราอาจจะชอบบ้างแต่เราอย่าไปเยอะอย่าอย่าไปเยอะอย่าไปชมว่าเขาหล่อให้นิ่งๆเขาไว้ผู้ชายมันก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาสนใจเราเขาก็จะรู้สึก
เออ อ่า อ่า
อืมค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มีอะไรแปลกเขาเออ
เอ้ยทำไมแตกต่างจากคนอื่นจัง
มัน ผู้ชายชอบอยากได้สิ่งที่มันอยากไม่ไม่ได้ไง
เหมือน
ค่ะ
เออเหมือน
ท้าทาย อื
อ๋อ
ท้าทายคือเราไม่เคยไปชมว่าผู้ชายหล่อไม่เคยไอเนี่ยให้แต่เขาให้เขารู้ว่าเราชอบเขาพอแต่อย่าไปวิ่งไล่
ม อ่า
เดี๋ยวผู้ชายเขาจะตามเองถ้าเราเขาไม่ตามเราแสดงว่าเขาไม่ชอบเราก็คือก็ไม่ต้องสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
มาหาเราเอง เออ
เออ นั่นไงเป็นเคล็ดลับเหมือน
ประมาณนั้น
โอเลิศนะ
กันนะ
อืมแต่ถ้าเรา
จริงค่ะ
คือ
ไปอ่อยมากๆหรืออะไรมากๆมันง่ายไง
อือฮะ
เออแต่ว่าอย่าอย่างยากเกินไปยากเกินไปก็อดไง
อ่ะ ก็อด
นั่นไง
เออถ้าถ้ามากเกินใช่เล่นโอ้มากเกินไปก็ไม่ได้เล่นเราไม่เล่นตัวเลยก็ไม่ได้ก็ต้องพอดี
เล่นตัวมากเกินไปก็ไม่ได้
ไม่ได้
พอดี
นิด
อื
ทางสายกลาง
หน่อยนิดหน่อย
มนั่นไงมีส่วนเชียว
อืมเอาพองามพองาม
เออ บริหารเสน่ห์
ต้าจำไว้นะคะอันนี้เป็นเคล็ดเป็น
ค่ะ หนูถอด <laughs> ไม่ต้อง
เป็น
เอาละ
<laughs>
เคล็ดเคล็ดลับที่กูรูเขาแบบว่ามา
อ๋อ เออ
งานประมาณนั้น
เปิดเผยให้วันนี้เลยโดยตรง
เออ
จ้า
เลยเห็นไหมอืม
ไว้จิกเลยนะหนูเนี่ยอืม
แหมหลายๆสิ่งหลายอย่างจริงๆแบบวันเนี้ยถ้าเกิดนั้นอยากจะคุยสักชั่วโมงหนึ่งเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญคุณลูกตาลมาอีก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เวลาน้อยเหลือ
อ๋อ
หมดแล้วใช่ไหม
เกิน
น้อยมาก
ใกล้แล้วอะค่ะนะ
หรอ
ใช่แล้วค่ะ
คะแต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณลูกตาลเนี่ยยังมีอีกมากมายวัน
อืม
อืม
นี้เป็นออเดิร์ฟในการแนะนำชี้แนะไม่ว่าจะเป็น
จ้อง
สาวใหญ่วัยรุ่นหรือวัยกระเตาะที่เริ่มต้นจะมีความรัก
อืม
ค่ะ
คุณจะทำยังไงเคล็ดลับของคุณลูกตาลเห็นไหม
ค่ะ
หนึ่งดูแลตัวเอง
ดูตัวเอง
อ่า
และทุกวันนี้คุณลูกตาลก็ยังดูสวยสะพรั่งอ่ยู่
ใช
หุ่นดีมาก
ดูแลตัวเอง
และก็มีธุรกิจมากมายด้วยอาทิเช่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ตันมียิมอยู่ที่เอ่อ อาร์ ซี เอ ค่ะ เป็นยิมส่วนตัว อย่างเช่นคือเป็น private gym นะคะก็
อือหือ
ค่ะ
เป็นเรียกว่า Hot Man Factory ได้รับความนิยมอย่างยิ่งเลยนะคะ
อืม
เป็น one on one training
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคะ ใครที่สนใจอยากออกกำลังกายก็เชิญได้ที่ อาร์ ซี เอ ตอนนี้กำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่งใน อาร์ ซี เอ เหมือนกันใหญ่
อ่
ค่ะ
กว่าเดิม ที่นี่เป็น
า
Celebrity ออกกำลังกายเยอะมาก มีหลายท่านดารา
ค่ะ
โอ้โห
เดินสวนกันไปสวนกันมา
ซุปตาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้องเคนภูมิภูมิก็โพสต์ขึ้นเยอะ
ใช่ <clears throat> อุ้ยเยอะแยะมากมาย
เยอะ
มาก
อืม
หลาย
เลยนะ
นะหลายคน
คน
ณนงณเดชน์ด้วยนะจ๊ะ
นะ
อื
ต้าไปนะ
หลาย
ม
รับรอง
คน
ณเดชน์นี่เลิศมากหนึ่งเดือนมีซิกแพค
และเขาบอกว่าที่นี่ขอบอกไม่ใช่เฉพาะซุปตาไปนะฮะเทรนเนอร์แซ่บมาก
ค่ะ โอ้
เทรนเนอร์แต่เอาก็บอก hot man ไง
อ
อืม hot
ก็ต้อง
ืม
man จริงๆ
คือเราคัดสรรเทรนเนอร์ที่แบบมีความรู้ความสามารถจริงๆไม่ใช่เฉพาะหล่ออย่างเดียวนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณได้
ค่ะ เอาหน้าไปจุงเนาะ
คุณอยากจะ lean ตรงไหนคุณอยากจะได้ muscle ตรงไหนชี้เฉพาะเจาะจงได้เลยและเขาจะสามารถทำให้ตรงนั้นสามที่คุณต้องการเนี่ยได้เห็นชัดๆเลยจริงๆโอ้ย
อืม ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้
ขอบคุณมากวันนี้เวลามันหมดเร็วจัง
ค่ะ ค่
โอ
เลยจริงๆ
ะ
้
เรื่องราวยังมีอีกเยอะเลยถ้ามี
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสขอเชิญอีกครั้งหนึ่งค่ะวัน
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
นี้ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ลูกตาล
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ
โอ้
มีคำคมมาฝากเช่นเดิมเลยค่ะนะอย่าทำให้คนที่คุณรักรู้สึกแย่โดยการไปแคร์คนอื่นมากกว่าแฟนตัวเองอืม
ใช่ค่ะ ตรงเหมือนที่พี่ตาลบอกไหม
ใช
เอ่
อืม
อจริงค่ะ
พี่ตาลบอกอย่าสนใจคนอื่นตัวเราเป็นที่พึ่งและตัวเราต้องดูแลตัวเองถ้าเราทำให้ตัวเองด้อยค่า
ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
เราก็จะเหมือนขยะที่ผู้ชายพยายามจะทิ้งทิ้งทิ้งออกไปแต่วันนี้ดูสิคะ
อืม
จากอดีตจนถึงปัจจุบันเธอไม่เคยเสื่อมความงามเลย และพยายามพัฒนาตัวเอง
โอ้จริง
ค่ะ
ทุกที่ที่มีลูกตาลจะเจิดจรัสทุกที่ วันนี้ขอบคุณค่ะที่รับชมรายการของเราติดตามรายการของเราได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ
คลับเลิฟ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์ที่ช่อง World Entertainment สี่สิบสอง นี้ค่ะ วันนี้เราสามคนเวลาหมดแล้วต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ